สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชวนเข้าครัวทำกินก็ได้ทำขายก็ดีนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำต้มแซ่บขาหมูนะครับ หนึ่งก็จะมีขาหมูครับ ขาหมูตัวนี้ก็ประมาณ1กิโลกรัมนะครับ แล้วก็มีมะขามเปียก แล้วก็ข่า ใบมะกรูดครับ แล้วก็มีตะไคร้ ตะไคร้จะหั่นประมาณนี้นะครับ ตะไคร้ประมาณ1หัวครับ แล้วก็มี มะเขือเทศ ส่วนตัวนี้ บางท่านไม่ใส่ก็ได้นะครับ จะเป็นพริกแห้ง แต่เอาไปคั่วก่อนนะครับ เขาเรียกว่าพริกเผานะครับ แล้วก็เป็นพริกขี้หนูสวนครับ จะมีกระเทียม แล้วก็มีต้นหอม มีผักชีครับ แล้วก็มีมะนาว ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลา แล้วก็เกลือ2อย่างนะครับ วันนี้ เราเริ่มทำกันเลยครับ เริ่มจากอันดับแรกจุดเตาก่อนครับ ตอนนี้ผมได้จุดเตาแล้วก็ต้มน้ำทิ้งไว้ประมาณหนึ่งแล้ว นะครับ ก็ใส่น้ำประมาณนี้ จริงๆต้องใส่น้ำเยอะกว่านี้ แต่เราก็ต้องดูด้วยว่า ขาหมูของเราเยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวลงเอาขาหมูลงไป เดี๋ยวน้ำมันจะขึ้นสูงเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะล้น เดี๋ยวเราเอาขาหมูลงไปในหม้อเลยครับ น้ำจะเดือดก็ได้หรือไม่เดือดก็ได้นะครับ แต่เราก็พยายามช้อนฟองออกนะครับ อย่าให้มีฟอง ถ้ามีฟองน้ำจะไม่ใส ก็ตักขาหมูใส่ลงไปให้หมดเลยครับ ในส่วนของขาหมูนี่เราต้องเอาไปล้างเกลือก่อนนะครับ เอาเกลือมาซาวๆแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดครับ เพราะว่าอยู่ในขาหมูก็จะมีพวก เศษกระดูกนะครับ ที่ติดมาในขาหมู พอเราขาหมูเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราต้องเอา กระเทียมครับ กระเทียมเราใส่ลงไปเลยนะครับ กระเทียมโรยลงไป แล้วก็ตะไคร้ครับ ตะไคร้เราจะใส่ลงไปหมดเลยนะครับ เนื่องจากถือกล้องคนเดียวนะครับ วันนี้ก็เลยค่อนข้างจะขลุกขลักนิดนึง ต่อไปเราก็จะใส่มะขามเปียกลงไปนะครับ เดี๋ยวเราค่อยลดส่วนผสมของน้ำมะนาวลงเนาะถ้าเกิดมันเปรี้ยวไป นะครับ ก็เสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นข่าตัวนี้ผมปลูกเอง ก็เพิ่งไปตัดมาเมื่อตอนเย็นนี่แหละครับนี่ครับใส่ลงไปหมดเลย นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีฟอง ถ้าเกิดมีฟองเนี่ยเราให้ช้อนฟองทิ้งนะครับ สักประมาณครึ่งชั่วโมงค่อยช้อนครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเรา ไม่อยากช้อนบ่อย ตอนนี้เดี๋ยวผมช้อนออกก่อนเนาะ เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเรามาดูกัน ส่วนขาหมูในระยะเวลาในการตุ๋นนี่เราจะใช้ไฟกลางนะครับ ไฟกลางก็จะตุ๋นประมาณ1ชั่วโมงก็สามารถกินได้แล้ว แต่ถ้าใครอยากได้นิ่มหน่อยก็จะตุ๋นประมาณชั่วโมงครึ่ง เขาก็จะตักออกประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวอีก1ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกัน สังเกตว่าตอนนี้ผ่านไปประมาณ5นาทีครับ มันก็เริ่มเดือดแล้ว แล้วก็พอน้ำเริ่มเดือด มันก็จะมีฟองขึ้นมานะครับ ทีนี้เราต้องช้อนฟองอีก เพราะว่าฟองเริ่มขึ้นมาเยอะแล้ว ไฟตอนนี้ให้เราปรับเป็นไฟอ่อนนะครับ เป็นไฟอ่อนสุดเลย สาเหตุที่ปรับเป็นไฟอ่อนสุดเพราะว่าถ้าเราเปิดไฟแรงไปน้ำมันจะไม่ใส เราก็พยายามช้อนออกบ่อยๆ เดี๋ยวไฟอย่างนิดนึง นะครับ สังเกตจากน้ำนะ ก็จะประมาณนี้ครับ ครับ หลังจากเราตุ๋นมาได้ประมาณ ชั่วโมงกว่าแล้วนะ ประมาณชั่วโมงกว่าแล้ว ก็ โหเริ่มเปื่อยแล้วครับ เริ่มเปื่อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะมาปรุงกันเนาะ แล้วมาใส่ส่วนผสมว่ามีอะไรบ้าง เราเริ่มจากส่วนผสมของ มะเขือเทศครับ อันดับแรกก็ ใส่มะเขือเทศลงไปเลย มะเขือเทศเนี่ยประมาณ4ลูกนะครับ4ลูก เสร็จแล้วก็เป็นใบมะกรูด นะครับ ใบมะกรูดใส่ลงไปเลย เพื่อนๆสังเกตว่าน้ำมันจะไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมเปิดไฟอ่อนไว้ ถ้าเกิดน้ำเดือดเดี๋ยวน้ำมันจะขุ่นนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่อร่อย เราใส่มะนาวแล้วก็ชิม รสชาติก่อนเนาะ แล้วขั้นตอนต่อมาเราจะมาใส่เครื่องปรุงกันนะครับ เดี๋ยวเราใส่น้ำปลาก่อน ส่วนผสมนี่มันแล้วแต่นะครับเพื่อนๆ มันไม่ได้ตายตัวเนาะ เราก็ใส่ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ ต้นหอมนะ ต้นหอมแล้วก็มีผักชีนะครับ เป็นผงฟ้าไทยนะ ตัวนี้ผมเลือกใช้ผงฟ้าไทยซองสีฟ้านะครับเพื่อนๆ พวกพริกเรายังไม่ใส่นะ มาแล้วแต่ว่าใครจะแบบชอบกินเผ็ดหรือไม่เผ็ด ผมว่ารสชาติเนี่ยโอเคนะครับ เยี่ยมเลย หลังจากเราใส่ส่วนผสมไปทั้งหมดแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครอยากได้แบบรสชาติที่จ้าหน่อยเราอาจจะใส่พริกขี้หนูสวน ตัวนี้ผมใส่ประมาณ10 เม็ดนะครับ ผมเอาไปโขลกให้มันละเอียดนิดนึง นะครับ แล้วก็ส่วน พริกแห้งนะเพื่อนๆ พริกแห้งเนี่ยผมเอาไปคั่วประมาณ12 เม็ด นะครับผม เราใส่ไปหมดเลย เพื่อรสชาติจี๊ดจ๊าดอร่อย นะครับผม หลังจากแค่นี้เราก็ชิมรสดูครับ เราชิมรสดูนะครับ รสชาติโอเคเลยครับ ครับนี่ก็คือต้มแซ่บขาหมู ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ